สวีดัสสวัสดีทุกคนนะครับ อี พี ที่แล้วเราได้วาดสลามไปนะครับ สลามที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแอนิเมะชื่อดังนะครับ ที่มีชื่อว่าเกิดอีกทีก็ไปเป็นยามซะแล้ว เอ้ย ไม่ใช่นะครับ เกิดอีกทีก็ไปเป็นสลามแล้วนะครับ เป็น อี พี ที่สอง เกี่ยวกับการวาดสลามนะครับ เป็นการวาดสลามที่อัปเกรดขึ้นมาครับ มีความรู้สึกและมีความรัก แล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ครับ เปิดมาด้วยสลามตัวแรกครับ เป็นสลามแห่งความรัก ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่องเลิฟฮินะ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ มาครับขั้นตอนแรกเราสเก็ตก่อนเลยครับ ขึ้นรูปร่างรูปทรงของน้องสลาม สเก็ตหน้าตาครับ เพิ่มแก้มขึ้นมานิดนึง จากนั้นก็วาดปากครับ ตามด้วยคิ้วเลย แล้วก็แสงสะท้อนครับ เติมกิมมิคหัวใจนิดนึงนะครับ ให้สื่อถึงความรักของน้องสลาม แล้วก็เริ่มลงสีครับ ลงสีพื้นก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกเลย ใส่สีให้หัวใจครับ ลบเส้นออกและเริ่มเก็บรายละเอียดครับ เก็บรายละเอียดแสงเงานะครับ เพิ่มความสว่างแล้วก็ความเข้มของสีครับ ใส่แสงสะท้อนให้คิ้วและตาครับผม ใส่เงาที่พื้น เก็บรายละเอียดเงาครับ ก๊อปปี้รูปหัวใจ ได้แล้วครับ แต่งปรับแต่งสีให้เรียบร้อย ได้แล้วครับน้องสลามแห่งความรักที่ดูสดใสอิ่มเอมด้วยความรักครับ มาต่อน้องสลามตัวที่สองครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Ring ครับจากตัวละครที่มีชื่อว่ากันดาฟครับผมเป็นพ่อมด อันดับแรกเราวาดโครงสร้างก่อนนะครับขึ้นรูปทรงกลมแล้วก็ขึ้นหมวกของพ่อมด มีจุกเล็กน้อยครับแล้วก็วาดตา ใส่แว่นตาให้พ่อมดน้อยของเราด้วย เพิ่มคิ้วครับ ค่อยๆปรับตำแหน่งคิ้วให้เหมาะสม เพิ่มรอยหยักของหมวกครับ เพิ่มคทาให้พ่อมดของเรา แล้วก็เอามือมาจับคทานะครับ เก็บรายละเอียดหมวกเพิ่มรอยหยักเพิ่มลวดลาย มีรอยขาดนิดนึงครับ เก็บภายใน ปรับตำแหน่งคิ้วอีกครั้งหนึ่งครับ ใส่แสงสะท้อนที่ตัวสลาม เพิ่มหางให้น้องพ่อมดนิดนึง แล้วก็เพิ่มลูกไฟเข้ามาครับ เป็นเวทมนต์ไฟ แล้วก็เริ่มลงสีพื้นให้น้องสลามครับ เก็บรายละเอียดสีของแว่นตาครับ ให้มีแสงสะท้อนนิดนึง ขอเป็นสีเหลืองสว่างครับ เก็บรายละเอียดคิ้ว เพิ่มสีให้มือให้น้อง ลงสีไม้คทาครับ ลงสีให้ไฟ ใส่สีที่หมวกครับ แล้วก็เริ่มเก็บรายละเอียดความอ่อนเข้มนะครับ ใส่แสงสะท้อนลูกตาเสร็จแล้วก็เริ่มเก็บรายละเอียดอื่นๆครับ ลงสีให้มีระดับอ่อนกลางและเข้มครับ วาดเงาที่พื้น แล้วก็ลงสี ได้แล้วครับ ขั้นตอนต่อมาเรามาปรับสีกันครับ พยายามดันสีให้สดใสครับ ได้แล้วน้องสลามแกนดาฟของเรานะครับ เป็นธาตุไฟ สลามตัวต่อมาครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมที่มีชื่อว่า Plants versus Zombie นะครับ ก็นะครับเป็นเกมทำลายศัตรูพืชนั่นเองครับ ก็นั่นคือซอมบี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องซอมบี้กันเลย อันดับแรกเหมือนเดิมครับ เราขึ้นโครงสร้างนะครับ ใส่ตาให้น้องนะครับ จมูก รายละเอียดด้านในครับ วาดปากแล้วก็ฟันครับ ลิ้น ใส่ขนหยิกหยองนะครับ แล้วก็ริ้วรอยบนใบหน้าครับ ใส่คิ้วเพิ่มเติมแล้วก็ขอบใต้ตา เพิ่มมือให้น้องนิดนึงครับ จากนั้นก็ใส่กระดูก มีช่องบอลลูนด้วยครับ ให้เห็นถึงอารมณ์น้อง ลบรายละเอียดอื่นๆออกที่ไม่จำเป็นครับ ใส่สีพื้นให้น้องครับ ค่อยๆลงสีทีละส่วนครับ ลบเส้นด้านในออก ใส่แสงสะท้อน เก็บริ้วรอยครับ จากนั้นเราก็เริ่ม มีแสงมีเงาครับ ใช้บัตรฟุ้งนะครับเพื่อเกลี่ยสี ให้มีความละมุนครับ ในที่นี้ครูใช้หัวแปรงแบบแอร์บัตนะครับ ค่อยๆใส่สีรายละเอียดตามจุดต่างๆครับ เก็บแสงสีกระดูกครับ ลูกกระตา ใส่เส้นเลือดให้ลูกตาเล็กน้อยครับ มีน้ำลายใหญ่นิดหนึ่ง จากนั้นก็ใส่เงาที่พื้นครับ เก็บแสงที่เงา ต่อมาตกแต่งภาพครับ ดันแสงขึ้นให้สว่างสดใสครับ ได้แล้วน้องสลามสไตล์ซอมบี้จะน่ารักหรือน่ากลัวดีนะอย่าลืมไปฝึกวาดกันนะครับทุกคน
ครับสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดสับตะไคร้สับข่าสับขิงใบมะกรูดนะครับแล้วก็ซอยเป็นปากเออไม่ใช่นะครับสับสไครต์ให้ด้วยนะครับผมครูป๊อปไปแล้วครับสวัสดีครับ